สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TK Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen วันนี้นะคะน้ำนุ่นกลับรายงานตัวนะคะ ที่เก่าเวลาเดิม ทุกวันเสาร์ตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ กับเรื่องราวที่ทั้งสนุกสนาน สร้างสรรค์ และก็ไม่ไร้สาระที่เรานำมาฝากกันค่ะ ตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มีวันสำคัญอยู่หลาย ๆ วันเลยนะคะ อย่างสัปดาห์ที่แล้วอย่างที่เราทราบกันดี ตรงกับวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหา และวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ 18 สิงหาคมนะคะ ตรงกับวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ วันนี้ค่ะ รายการ TK Teen ของเรานะคะ มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเยาวชนคนเก่งมาฝากกันด้วย แต่จะเป็นเรื่องอะไรและเป็นใครไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
ฉันไขว่คว้าหาความสุขใจ
ช่วง Teens Talent รู้จักกับ Learn Buddy ซอฟต์แวร์ที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ของเด็ก
ในแบบนั้นที่ฉันเคยต้องการ ยิ่งค้นยิ่งหาเท่าไร ไม่พบ
ช่วง Teen Style เรียนรู้วัฒนธรรมไทยอันหลากหลายกับโขนบ้านยิ้ม
ที
และฉันเดินทางผ่านกาลเวลา
ช่วง TK Teen
ตามหาความฝันของฉันต่อไป
ร่วมสานสายใยในครอบครัวกับกิจกรรมแม่ลูกยิ้มละไมชวนกันไป TK Park
แต่ดู เหมือนยิ่งไกลห่าง
ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park
ความจริงออกไป ทุก
การเรียนการสอนในปัจจุบันนะคะมีการพัฒนามากขึ้นนะคะ โดยการนำวิธีการที่หลากหลายค่ะ มาใช้กระตุ้นเด็กๆ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเกิดความสนใจในการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งเลยค่ะที่เป็นปัญหามาโดยตลอดนั่นก็คือเรื่องของโรคสมาธิสั้น โดยเด็กๆที่เป็นโรคสมาธิสั้นนะคะ จะไม่สามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เป็นเวลานานๆ แน่นอนค่ะ ย่อมกระทบต่อการเรียนรู้นะคะ แต่ว่ามีเยาวชนกลุ่มหนึ่งค่ะ ได้เล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้ และก็ได้คิดค้นผลิตซอฟต์แวร์เพื่อช่วยเหลือเด็กๆ ที่เขามีความจำสั้นขึ้นมาค่ะ และในช่วง Teen Talent ของเราในวันนี้นะคะน้ำมันจะพาเพื่อนๆไปพูดคุยกับกลุ่มเจ้าของผลงานซอฟต์แวร์ที่ช่วยเด็กๆ ในเรื่องของโรคสมาธิสั้นนั่นเองกับ Learn Buddy ไปชมกันเลยค่ะ
Teen Talent
และตอนนี้นะคะน้ำนุ่นนั่งอยู่กับเจ้าของผลงานนะคะ Learn Buddy ค่ะ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วนะคะ ชายหนุ่มทั้งสี่ Learn Buddy คืออะไร
คือโปรแกรม Learn Buddy ก็คือเป็นโปรแกรมส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นนะครับ โดยที่โปรแกรมนี้จะช่วยให้เขาสามารถเรียนรู้ได้มากขึ้น
ค่ะ เด็กที่สมาธิสั้นแสดงว่าคือกลุ่มเป้าหมายของเราที่เราทำออกมา
ครับผม
เพื่อต้องการให้กับน้องๆ อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ครับ ระดับประถมการศึกษา
ประถม
ครับผม
Learn Buddy มีที่มาที่ไปยังไง เราได้ไอเดียอะไรมาจากไหนที่เราอยากจะทำ Learn Buddy ขึ้นมาคะ
ก็จากที่เปิดฝึกศึกษาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วพวกผมก็ไปเจอเพราะว่าจำนวนของประชากรที่เป็นโรคสมาธิสั้น ซึ่งทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยก็คือในปัจจุบันนี้มีอยู่ทั้งหมด 345 ล้านคนทั่วโลก
อืม
และเป็นเด็กถึงกว่า100 ล้านคน
ค่ะ
ทำให้พวกผมคิดว่าถ้าพวกผมสามารถช่วยเด็ก100 ล้านคนเหล่านี้ได้ ในอนาคตเขาก็จะมีประโยชน์กับ โลกมากขึ้น
ค่ะ อันนี้คือเราทั้งสี่คนคือช่วยกันคิดช่วยกันวางแผนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
การทำงานของ Learn Buddy ทำงานยังไงคะ
ครับก็เลยไม่ได้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ คือส่วนที่1สำหรับอาจารย์ และส่วนที่2สำหรับตัวนักเรียนหรือว่าน้องๆเขา
อืม
ซึ่งในตอนแรกเนี่ยอาจารย์จะต้องนำสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบของวิดีโอ ซึ่งวิดีโอนี้จะเป็นมาจากอินเทอร์เน็ต
อืม
หรือว่าจะมาจากการสอนของเขาก็ได้และนำมาใส่ไว้ในโปรแกรม
อืม ค่ะ
Learn Buddy แล้วหลังจากนั้นโปรแกรม Learn Buddy ของเราก็จะนำเสียงที่อยู่ในวิดีโอนั้นมา process มาเป็นไฟล์ text
อืม
ซึ่งไฟล์ text นี้จะถูกนำไปใช้กับระบบที่เรียกว่า Q&A หรือ Question and Answer System
ค่ะ
สำหรับถามคำถามตอบให้กับนักเรียนที่มาดู วิดีโอตัวนี้ครับใช่ครับ
แล้วส่วนนักเรียนล่ะคะ
ครับสำหรับส่วนนักเรียนก็คือว่าเขาจะมาเลือกวิชาที่เขาต้องการจะเรียน แล้วหลังจากที่เด็กเลือกดูวิดีโอนี้แล้ว แล้วระหว่างที่เขากำลังดูอยู่นี้ เราก็จะใช้เว็บแคมในการตรวจดูความตั้งใจเรียนของเขา
อืม
ซึ่งถ้าเกิดโปรแกรมเราตรวจจับได้ว่าเขาเริ่มมองซ้ายมองขวา หรือว่าเผลอหลับไป ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกของความไม่ตั้งใจเรียนแล้ว
อืม
โปรแกรมของเราก็จะหยุดวิดีโอไว้
อ๋อ ไม่สอนต่อ
และ ไม่สอนต่อครับ แล้วก็จะมีเสียงและตัวแอนิเมชันขึ้นมาเตือน เพื่อเรียกความสนใจให้เด็กกลับมาดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งหรือตั้งใจเรียนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อ๋อ ค่ะ พูดอย่างนี้แล้วยังไม่เห็นภาพค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราให้น้องๆเขาสาธิตโปรแกรม Learn Buddy ให้ดูกันดีกว่าทำงานยังไงคะน้องก้อง
ใช่ครับ
อืม
ก็สำหรับในตอนแรกครับ น้องๆ หรือนักเรียนเขาก็จะเข้ามาเลือกวิชาที่เขาต้องการจะทบทวน อย่างเช่น ผมต้องการทบทวนในหมวดภาษาอังกฤษ
โอ้ดีมากเลยค่ะภาษาอังกฤษ
ครับ ในหมวดนี้ก็จะมีวิดีโออยู่ ซึ่งให้เป็นบทเรียนสำหรับเขาในการเลือก
อืม
อย่างเช่นตอนนี้ผมต้องการเรียนเรื่อง adjective ผมก็จะเลือกตัวนี้นะ
adjective เป็นการตั้งคำถามถ้าเราสงสัยใช่ไหมคะ
คือตอนนี้เป็นเหมือนกับเราอยากจะถามคำถามเขาเลยครับ
เราอยากจะถามคำถามที่เรียนมาแล้วสงสัยลองดูนะคะ
ครับผม
Show me an example
An example, what kind of dog is it?
ตอบมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจไม่มอง ต้องกดยังไงนะต้องเอาเข้าไปอ่าน
ก็ อย่างเงี้ยครับ
เล่นวิดีโอ
เล่นวิดีโอแล้วเราไม่สนใจ
ครับ
Hey Jude.
นะครับก็มีให้ดูขึ้นมา
เตือนเรียบร้อย
ให้ดู
แล้ว
เตือนแล้ว
อ๋อนี่
เตือนเรียบร้อยแล้ว
hey dude คือเตือนแล้วใช่ไหมคะอ่ะข้อดีสำหรับ Learn Buddy อยู่ตรงไหนคะน้องแทน
ก็คือจริงๆแล้วเด็ก ADHD นะครับไม่ฉลาดเหมือนที่เราคิดกันนะครับ คือเด็กพวกนี้ครับ เขาไม่มีสมาธิในการเรียนทำให้เขาไม่สามารถเก็บเนื้อหาในการเรียนที่เขากำลังดูอยู่ได้
อืม
การที่เรามีระบบที่คอยหยุดคอยป้อนเนื้อหาให้เขาในจังหวะที่เหมาะสม
ค่ะ
ทำให้เขาเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้เหมือนเด็กปกติทั่วไปครับ
อืม คือนอกจากถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่เข้าใจบทเรียนเขากลับมาเรียนซ้ำได้ถือว่าเป็นการทบทวนบทเรียนไปด้วย
ได้ ด้วย
ใช่ไหมคะ นอกเหนือจากการอ่านหนังสือเรียนค่ะ สิ่งที่น้องๆได้เข้าร่วมกัน แล้วก็ได้ทำโปรแกรมดีๆ แบบนี้ขึ้นมาสำหรับLearn Buddy น้องๆได้รับอะไรจากโปรเจกต์ในครั้งนี้บ้างคะ
ผมก็ได้รู้ว่าเทคโนโลยีตัวนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้แม้แต่ขั้นเด็กตัวเล็กๆก็สามารถมาช่วยทำให้เขาเรียนหนังสือได้เก่งขึ้นเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ
นอกจากว่าจะไปพัฒนา ทางแบบองค์กรขนาดใหญ่อะไรเงี้ยครับ
อืมซึ่งอาจจะต่อยอดไปเป็นการเรียนการสอนที่เป็นเด็กระดับโตขึ้นด้วยก็ได้
ใช่
ค่ะเราได้อะไรเอ่ย
ได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้นว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถ กันเก่งไปทางด้านไหนบ้าง อย่างแบงค์เนี่ยเขาจะเก่งเรื่อง UI เรื่อง interface หน้าตาเนี่ยครับ
อืม
แทนก็จะเก่งเรื่องบริหารอะไรเงี้ย ก็จะได้เรียนรู้ว่าแต่ละคนมีความสามารถพิเศษยังไงบ้าง
ก็สำหรับผมก็คิดว่าได้พบเจอกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นนะครับ ที่ได้ไปร่วมแข่งขันด้วยกัน ได้พบเห็นว่าเขาบริหารงานกันเป็นยังไง เวลาเขา present งานหรือว่าแสดงผลงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เหมือนได้ศึกษาเพิ่มเติมในส่วนนั้นมา
สำหรับผมนะผมก็คิดว่า ซอฟต์แวร์ที่ดีนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นซอฟต์แวร์ที่มีเทคโนโลยีหวือหวา มีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด
อืม
หรือมีอะไรที่มันน่าสนใจ แต่อยู่ที่ว่าซอฟต์แวร์นั้นสามารถแก้ปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันได้หรือเปล่า และมีประสิทธิภาพหรือไม่ทำงานได้จริงหรือเปล่า
อืม โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ back to basic กลับไปใช้บางทีซอฟต์แวร์อะไรที่เรามองข้ามไปอาจจะนำกลับมาเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นก็ได้ และนี่แหละค่ะคือกลุ่มน้องๆเยาวชนคนเก่งนะคะ ที่เขาได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ตนเองได้เรียนมา เกิดเป็นโปรแกรมดีๆนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้กับบุคคลอื่นๆโดยเฉพาะน้องๆที่เขาอาจจะ
มองฟ้า งดงามราคาทอง ไผ่กอ
มีสมาธิสั้น เดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อไปนะคะ
ลมเย็น
ว่าน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยจะสามารถต่อยอดโปรแกรมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณน้องๆทั้ง4 คนมากๆเลยนะค
เจอกับลมหอม พัดมาสะท้อนบน ทำไมเจ้าถึงมาลุ้น
ครับ
ะ
ฉันอยากรู้ว่าเจ้าบ้านเมื่อใดลองยิ้มละไมแล้วกระซิบว่า